โอเคผมวันนี้นะครับขอสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ครับก็มาอยู่กับผมช่อง Home Six กันนะผมนะ แล้ววันนี้นะเราก็มาอยู่กันในเกม Girls' Frontline Fire Control กันนะผมนะ ซึ่งเกมนี้นะก็จะเป็นเกมแนวยิงปืนมุมมองบุคคลที่3นะผมนะซึ่งเป็นซีรีส์ของ Girls' Frontline ผมนะซึ่งเกมแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนววางแผนนะผมนะแต่ว่าเกมเนี้ยเขาทำออกมาเป็นเกม ยิงปืนเลยนะผมนะ โอเคนะวันนี้นะผมก็จะไปเล่นน้องคนนี้ผมนะน้องคนนี้นะเขาไม่มีชื่อนะแต่ว่าเขาจะ เรียกเป็นชื่อปืนกันนะอย่างน้องคนนี้ไม่มีชื่อนะแต่ว่าเรียกกันว่า AK12 ครับผมนะเพราะว่าน้องเขาถือปืน AK12 นะครับผมนะ ไม่มีชื่อนะไม่มีชื่อตัวละครผมนะอย่างน้องคนนี้ก็ จะถือปืน OTS 14ครับผมนะ แล้วก็อย่างน้องคนนี้ ก็จะถือเป็น UMP 9แล้วผมนะ ไม่มีชื่อเป็นของตัวเองนะแต่ว่า เวลาอยากเล่นตัวอะไรมันก็จะเป็นแบบพวกนี้นะอยากเล่นตัว AK12 ก็เล่นตัวนี้ผมนะอยากเล่น UMP 9ก็เล่นตัวนี้ผมนะอยากเล่น OTS 14ก็เล่นตัวนี้อะไรอย่างนี้ผมนะมันไม่มีชื่อนะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ตั้งชื่อมาให้นะแต่ว่าเอาชื่อปืนมาให้แทนนะ โอเคนะซึ่งในวันนี้นะผมก็จะไป เล่นตัว AK12 ครับผมนะซึ่งน้อง AK12 ครับผมนะก็จะมีอัตราการซูมที่สูงครับผมนะเร่ง speed ออกจากการต่อสู้ครับผมนะแล้ว ก็ฟื้นฟูไว้ครับผมนะโอเคนะไป เดี๋ยวก็จะไปเล่นกันในโหมดนี้กัน โหมดนี้ผมไปเล่นมาละมันเป็นแบบว่าไงอ่ะ ฝั่งละ5คนนะแล้วมันก็จะมีแบบพวกหุ่นยนต์นะมาช่วยสู้นะผมรู้สึกว่า โหมดนี้มันสนุกเลยนะก็จะมาเล่นโหมดนี้ให้ดูกันนะผมนะโอเคผมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันใน ตัวเกมแล้วผม โอเคผมก็เข้าสู่ตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะ แล้วก็ก่อนเริ่มนะก็จะมีการให้ซื้อ skill ด้วยผมนะผมจะเลือกเป็นแบบ skill แบบตายยากๆนะก็จะเป็นพวกเกราะนะผมนะจะเลือกเป็น เกราะเป็นหลักนะผมนะ เวลาบู๊มันจะได้ตายยากๆนะ ไปครับผม มาครับดูฝั่งนู้น เฮ้ยนี่ไง นู่นนู่นนู่นฐานศัตรูอยู่นู่น นี่นะก็จะเป็นแบบ มีพวกหุ่นยนต์มาช่วยสู้เลยนะ อุ้ยกระสุนหมด เรียบร้อย ไปครับผมตามเพื่อนไป บึ้มบัมบึ้มบัม อุ้ยไม่ตาย โอ้โห ไม่ตาย มาแล้วครับผมเดี๋ยววิ่งมาใหม่ มาครับผมแป๊บนึงผมซื้อ skill ก่อน โอเค ซื้ออันนี้แล้วก็ จัดมาอีกมันจะได้ตายยากๆถ้าใครแบบเป็นเล่นสายบูอะไรอย่างงี้นะให้แนะนำซื้อเป็นพวกแบบเกราะป้องกันนะมันจะตายยากครับผมนะ มาผมไป ไอ้โดนใกล้ตาย โอ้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  นี่แล้วก็ มี skill เลย นี่ skill จะเป็นการไอ้นี่นะ ทิ้งจรวดลงมานะเป็นระเบิดอะระเบิดหมู่ โอ้โห ตายยาก โอ้เรียบร้อย มาครับผม แล้วก็ เอาเป็น damage มั่งก็ดีนะ มา โอ้ เรียบร้อย โอเคตาย ทำไมหุ่นยนต์เยอะจังวะ เฮ้ยแอบยิงลอยหลังวะ โอ้ นี่ได้ยา ไม่ตาย เนี่ยกัน เรียบร้อยตาย มาแล้ว ulti ผมมาแล้ว ตายแล้วทีโอ้โหตายยากเกิน โอ้ โอ้เรียบร้อย ฟื้นคืนชีพนี่ต้องใช้ point ประมาณ 1,200 เลยนะ มาครับ นี่เลยมาอีก มาครับ อยู่ไหนกัน นู่นไง อันตี้ยัด ตายอุ้ย มาผมเราเกิดแล้วกันเพราะว่าเราไม่ต้องเอา point ไปซื้ออะไรแล้วนะ เพราะว่าผมซื้อ skill ไปหมดละ ด้วยความที่ว่าผมซื้อแต่ skill ป้องกันมานะ damage มันเลยไม่ค่อยมีนะ โอ้โหไอพวกหุ่นยนต์นี่โคตรน่ารำคาญนะ มาครับ โอ้โหลูกซอง ตาย โดนรุมยังไงก็ต้องตาย โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมโอ้โห ผมเรียนเมมทั้งเกม โอเคผมก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเกม Girls' Frontline Fire Control ผมนะถ้าใครสนใจเกมนี้ผมนะเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ ใต้ description นะผมนะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เปิดใน store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะไม่ต้องมุดไปโหลดที่อื่นแล้วผมนะที่ store ไทยเปิดให้ดาวน์โหลดแล้วผมนะ โอเคนะซึ่งคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนผมยังไงก็ช่วยกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับนะซึ่งคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนผม สวัสดีผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ